สวัสดีค่ะพบกับโปตู่กูรูสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะก็มีหลายคนนี่คืออยากรู้มากเลยว่าเราจะกำจัดขนจิมิยังไงนะคะเราไปตามคลิปนี้กันเลยค่ะ ก็วิธีการกำจัดขนจิมินะคะ ก็คือมีหลายวิธีมากนะคะ แต่โปตู่ก็จะมาพูดนะคะที่แต่ละวิธีแล้วก็ข้อดีข้อเสียนะคะ ดังนั้นใครเป็นผู้ชายนะคะ กดผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องฟังนะคะ ความลับของผู้หญิงเขานะ ก็วิธีแรกเลยนะคะ ที่เคยลองใช้นะคะ หลายคนเลยก็คือวิธีการโกนนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการโกนนะคะ ข้อดีก็คือไม่เจ็บ ถ้าสมมุติเราไม่โกนโดนเนื้อตัวเองนะคะ ก็คือแนะนำนะคะ ไม่ควรจะใช้แบบมีดโกนคมเดียว หรือว่าแบบที่มันเป็น พลาสติกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นมีดโกนสมัยก่อนนะที่ไว้กันคิ้วไม่โกนขนนกอะไรเงี้ย คือก็จะมีโอกาสบาดน้องสาวเราได้นะคะ ก็แนะนำแบบสาบใบมีดเหมือนที่ผู้ชายโกนหนวดอะมันก็จะนุ่มนวลมากกว่าประมาณนี้นะคะ ก็คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เจ็บนะคะ แต่ข้อเสียก็คือไม่ได้กำจัดขนแบบถาวรนะคะ แล้วก็ขนนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะรู้สึกแข็งนะคะ แล้วว่าเวลาขึ้นเนี่ยมันจะมีอาการแบบคันยิบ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 ได้อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันข้อดีคือมันรวดเร็วไงก็คือ เหมือนตู่ตอนผ่าคลอดใช่ไหม เขาก็จะใช้วิธีโกนนี้แหละค่ะ ผ่านไปนะคะ วิธีที่2นะคะ เครื่องถอนขนค่ะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ ซึ่งก็คือมันจะมีหัวเหมือนหัวทองแดงอะ่ะ เหมือนตัวแหนมนะคะ หลายๆอันอ่ะ ซึ่งมันเป็นไฟฟ้าไง ก็คือเสียบตรงเนี้ย แล้วเราก็ถอนได้นะคะ ก็คือถอนจิมินะคะ ข้อเสียของเขาก่อนเลยนะคะ คือเจ็บค่ะ ข้อดีของเครื่องนี้นะคะ ก็คือทำให้ขนที่ขึ้นมานะคะ เส้นเล็กลงค่ะ แล้วก็ขนขึ้นมาไม่หยาบกระด้างนะคะ แล้วก็ขนขึ้นช้านะคะ แต่ว่าก็ยังขึ้นแหละ แต่ข้อเสียก็คือเจ็บค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะใช้เจ้าเครื่องถอนขนอัตโนมัติเนี่ยค่ะ ก็คือ ต้องตัดขนนะคะ ให้มันสั้นนิดนึง ไม่งั้นคือเครื่องมันหนีบไม่ไหวไง ก็คือตัดให้ประมาณเหลือประมาณสัก2เซนอะไรประมาณนี้ เซน2เซนค่ะ ซื้อประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะ ซึ่งสามารถเอามาใช้ที่ขาก็ได้ วิธี3วิธีคลาสสิกค่ะ กรรไกรค่ะ ข้อดีของเขานั้นก็คือราคาประหยัด 2 นะคะ ไม่เจ็บนะคะ ถ้าสมมติไม่หนีบโดนเนื้อตัวเองนะคะ ส่วนข้อเสียก็คือ ไม่สามารถกำจัดขนได้ถาวรนะคะ และก็ควรเลือกกรรไกรที่ปลายแบบปลายไม่ปลายแหลมนะคะ สามารถหนีบโดนเนื้อเราได้นั่นเองนะคะ ส่วนวิธีต่อไปนะคะ การใช้ครีมกำจัดขนหรือมูสกำจัดขนนะคะ ข้อดีก็คือ 1 ไม่เจ็บนะคะ 2 รวดเร็วสะดวกในการใช้นะคะ แต่ส่วนข้อเสียนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นสารเคมีนะคะ เจลกำจัดขนหรือว่ามูสกำจัดขนหรือครีมพวกนี้ค่ะทำให้เราเกิดอาการแพ้ระคายเคืองแสบแดงร้อนลอกได้นะคะ และข้อเสียบางครั้งนะคะที่เคยเจอนะคะ เราก็จะเจอการขนคุดได้ขึ้นเป็นตุ่มๆหนังไก่อะค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็คือเราก็ต้องขนก็คือขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องใช้บริการตัวครีมกำจัดขนเรื่อยๆนะคะ ก็คือเป็นวิธีที่แบบไม่ถาวรนั่นเองค่ะ วิธีต่อไปนะคะ วิธีการแว็กข้อดีของเขาก็คือรวดเร็วสะดวกนะคะ แล้วก็2นะคะก็คือขนที่ขึ้นมาคือไม่เป็นขนแข็งค่ะ ส่วนข้อเสียของเขานะคะก็คือเจ็บนิดนึงค่ะ ก็ปรื๊ดทีเดียวเหมือนดึงสกอตเทปค่ะนะคะ แปะเข้าไปปุ๊บแล้วก็ดึงทืดแล้วข้อเสียอย่างหนึ่งเราก็อาจจะมีอาการขนคุดได้หรือว่าเกิดอาการอักเสบได้ เพราะว่ามันเกิดการดึงรั้งของรูขุมขนอย่างรุนแรงนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีสุดท้ายนะคะ วิธีเลเซอร์อันนี้นะคะก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ ตู่ก็ได้ไปลองใช้บริการเลเซอร์มาแล้วนะคะ จะบอกว่าดีมากค่ะ ข้อดีนะของเขานะคะก็คือสามารถกำจัดขนได้ถาวรนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือมีอาการเจ็บเล็กน้อยนะคะ เวลาทำอะค่ะเขาจะทายาชาก่อนนะคะ2นะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือก็ต้องไปทำเดือนละครั้งนะคะ ก็คือทำประมาณ 4-5 ครั้งต่อ ตอนนั้นนะคะ ก็คือซื้อเป็นคอร์สไปเลยทำ 4-5 ครั้งค่ะ ก็คือทำเดือนละครั้งนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมียาชานะคะ ก็คือทายาชาก่อน แล้วก็ทำการเลเซอร์ ซึ่งก็คือเจ็บนะคะ แต่ว่าเจ็บทนได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่ลองกำจัดขนจิมิด้วยวิธีไม่ว่าจะเป็นแว็กหรือว่าใช้น้ำยาเคมีแล้วมีอาการแพ้คันรุนแรงนะคะ โปรตู่ก็เสนอทางแก้นะคะ ให้หาครีมนะคะ ที่มีส่วนประกอบของสเตียรอยด์อ่อนๆนะคะ TA 0.1% ทาก็ได้นะคะ หรือว่าก็ไปพบแพทย์เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเรารู้ว่าเราแพ้สารเคมีที่กำจัดขนหรือว่าแพ้แว็กอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำให้แว็กซ้ำนะคะ ก็เพื่อนๆเคยลองใช้วิธีไหนนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โปตูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ